เห็นหมดนะ
อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ผมมีไอเดียคุณช่วยขึ้นบนบ้านแล้วถ่ายมุมกดไว้ผมหน่อย
อ่ากล้องพี่ฮอสเซีย
เอาสองกล้องเลย
อ๋อสองกล้องเลยนะ
แจ๊ดแล้วค่าตัวเราเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเหงื่อตาแตกตกแล้วเนี่ย
เต็มจัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม
เดี๋ยวเบียร์มาเลย
รอไปสองกระป๋องแล้ว
เอาเอาเอา
โอเคขอบคุณมากนะขอบคุณมากทุกท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีรายการกันอีกบ่ายโมงนะ
โปรโมทการท่องเที่ยวด้วย
พี่เอกดกล้องให้หน่อย
ไปให้คนสวยมาเข้ากล้องหน่อยเร็วเร็ว
ไปก่อน
ไอ้อ้อย เร็วเร็วมาทุกคน
คอยยิงไกลๆกะจะ
อ่ะอ่ะ
มามามา
ปวด
เอามุมนี้มุมนี้ก่อนหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
มุมนี้สวยเว้ย
เอามุมนี้อ่ะ
สวยไหม
พี่รอไปเร็วพี่รอเร็ว
เร็ว
รอแล้ว
ไอ้อ้อย
อ่ะแม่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 ยิ้มหน่อย
มันไม่ไม่มีคนสมอสแมนทั้งนั้นเลยไม่มีคนสวยๆยิ้มยิ้มเร็วหน่อยอีกอีกรูปมึงโน่นนคนสวยยังไม่
ทุกคนยิ้มหน่อยทุกคนยิ้มหน่อยรูปสุดท้ายแล้วยิ้ม
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาเอามามามา
เร็ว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 ต่อต่อขวามาเลย
มามามา มาเร็วเร็ว
ต่อขวามาเลยอ่ะพี่อ้อยมา
กรรมการ
กล้องหน่อยกล้องหน่อย
มันจะล้นกล้อง
แม่แม่ พี่รอด
มานี่มา
ยิ้ม
ยืนทับพี่แจ๊ดนั่น
ครับนี่ก็ได้ครับ
เห็นทุกคนนะ
โอเคนะแต่แต่ไว้หนึ่งยิ้มเลยนะ
หนึ่ง
เอา เห็นหมดหรือเปล่า
หมดครับเห็นหมดหนึ่งสอง
โอเครูปนี้จะลง
อีกรูป
รูปหนึ่ง
อีก
หนึ่ง
พี่พี่
รูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่ง
พี่ขอขบวนมือหน่อย
หนึ่ง สอง
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคเอากิน อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่าน
ครับ
ขึ้นเลยแชมป์มา
เอา ปลาช่อนต้มยำได้
เอาแม่ไหม
หิวจะตายแล้ว
เอาไปไม่ได้ไปนู่นเหรอ
เอาเสื้อตัวนั้นไม่เอามาใส่อ่ะ
ถ่ายถ้วย
ครับพี่ประกาศดีกว่าเจ้าของเจ้าของไม่มีต่อเลยของพี่เงียบไปเลย
ได้พูดกันเลยพูดกันเลย
ของพี่เงียบขอบคุณครับ
แชร์ยังแชร์ยัง
โอ้ขอบคุณครับ
เนี่ย
แชร์อยู่แชร์อยู่
ตัวเดียวสองตัวเลย
อูได้ถ่ายวิดีโอป่ะ
โอ้ห้าสายใครโทรว่า
นะ
เปิด
ห้าสาย
ไอ้วันไปขึ้นเอาเขียงท้ายครัวกับมีดมา
อยู่ใช่ป่ะ อูได้ถ่ายวิดีโอป่ะเปิดอ๋อ
ทำต้มยำ โน่นท้ายครัวนี่ขึ้นไปเลยมีเขียงกับมีด
ก็ the winner is อันแน่ออนทัวร์ครับ
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เป็นทางการและเอกฉันท์
ยืม ยืมไอ้หินที่เดิมหน่อย
The winner.
<laughs> นี่กับมวยอ่ะ
แกแล้ว
<laughs> โมมีมีเอาเอา
ยืมหินมา
นี่ <laughs>